สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุมีเรื่องมาเล่านะคะ อันเนี้ยป้าสุต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ป้าสุก็ยังงงอยู่เลยนะว่าคือเกิดอะไรขึ้น แต่เรื่องนี้เคยเล่าให้ลูกฟังหลายครั้งแล้วจริงๆแล้วเรื่องมันเกิดเมื่อประมาณสักประมาณสักเกือบสามสิบปีที่แล้วนะป้าสุก็แปลกใจมากนะคะว่าป้าสุมีความรู้สึกแบบนั้นได้ยังไง ตอนนั้นเนี่ยป้าสุเนี่ยได้ไปซื้อบ้านไว้เนาะแล้วก็เขากำลังก่อสร้างนะป้าสุก็ไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ บ้านป้าสุเนี่ยเป็นห้องแถวซึ่งมีขนาดเล็กๆเนาะแล้วก็แล้วก็ติดถนนเลยเพราะว่าเป็นถนนแคบๆนะเป็นมันเป็นช่วงในเมืองอะนะคะเพราะงั้นเนี่ยเอ่อเราก็อยู่กันอย่างค่อนข้างจะแออัดนะคะแล้วก็ด้านหลังด้านหลังบ้านเนี่ยจะมีซอยเข้าไปที่เป็นวัดนะคะเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่เนาะ เอ่อมีอยู่คืนนึงเนี่ยป้าสุนอนหลับอยู่นะคะแล้วป้าสุก็ฝันนะป้าสุฝันถึงใครป้าสุก็ไม่รู้จักเขานะคะ อืม แต่ในความรู้สึกของเราเนี่ยเขาน่าสงสารเนาะเป็นสองคนค่ะยังเรียกเป็นคนนะคะเพราะว่าป้าสุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครนะเอ่อเขาตอนนั้นจะมีข่าวของเอธิโอเปียเนี่ยเยอะๆนะนึกนึกสภาพออกใช่ไหมคะรูปร่างของเอธิโอเปียเนี่ยก็คือเหมือนคนขาดอาหารซึ่งตัวแบบผอมแกลนแล้วก็ หัวค่อนข้างโตแขนขาลีบอะไรประมาณนั้นนะคะเขาจะมีกันสองคนเหมือนกับประมาณกับผู้ใหญ่กับเด็กอะไรประมาณเนี้ยเป็นแม่กับลูกหรืออะไรป้าสุก็ไม่ทราบนะคะเขามีลักษณะเขาเดินกันมาคู่นะคะแล้วเขาก็เข็นเข็นรถเข็นรถเข็นที่เหมือนกับรถเข็นตามตามนอกๆของเราที่เขาไว้เข็นน้ำที่ใส่ใส่ปี๊บใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อลักษณะแบบนั้นเป็นรถเข็นสามล้อเนาะมีข้างหน้าล้อข้างหลังสองล้อแล้วก็เป็นแบนๆราบๆแบบเนี้ยเขาก็เข็นแบบเนี้ยนะคะ เข็นเขาอยู่ไกลจากป้าสุนะคะน่าจะสักประมาณห้าสิบเมตรอะนะ เอ่อเขาก็เข็นไปแล้วป้าสุก็มองเขา เขาอาจจะรู้สึกเหมือนป้าสุมองเนาะ อยู่ๆเขาก็หันมาแล้วเขาก็สบตากับป้าสุ คือไกลนะไกลกันมากแต่เรามีความรู้สึกว่าเราได้สบตากับเขาเนาะแล้วว่า แล้วในสายตาของเขาว่า เขาเหมือนบอกเรา <laughs> อย่าเพิ่งขำป้าสุนะคะแต่ป้าสุขำไปละ เขาเหมือนบอกเราว่าเขาอยากอยากทานแตงโมอืม ป้าสุว่า คือเราเหมือนคุยกันทางโทรจิตนะเออเราไม่ได้เราไม่ได้พูดกันนะเพราะว่าป้าสุก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะนะ เหมือนคุยกันด้วยโทรจิตคือเราสามารถสื่อกับเขาได้ว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้แตงโมอยากทานแตงโมแบบ กระหายมากอะไรอย่างเงี้ยป้าสุก็ก็บอกจริงหรือเปล่าถามเขานะจริงหรือเปล่าเขาก็ยืนยันอะว่าจริงคือแววตากับเขาแล้วป้าสุก็เห็นว่าเขาพยักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ พยักหน้าหรือพงกหัวอะไรอย่างเงี้ยในเชิงว่าใช่ใช่อย่างที่เธอคิดแหละอะไรเงี้ยป้าสุก็ เอ้ย คือตอนเนี้ยมันกลางคืนน่ะมันก็ไม่มีแตงโมใช่ไหม ป้าสุก็ว่าเอ๊ะแล้วป้าสุจะให้เขา ถ้าป้าสุอ่ะจะเอาแตงโมให้เขาเนี่ยป้าสุจะจะให้เขายังไงเขาก็เหมือนบอกเรามาว่าเออก็ทำบุญให้เขาสิป้าสุก็เอ้ย <laughs> รู้สึกขนลุกขึ้นมาเลยนะคะอุ้ยให้ทำบุญให้เหรอคือคือเธอเป็นใครอะไรประมาณนี้นะคะ อืมแต่ก็โอเค ป้าสุก็บอกว่าตกลงนะเดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ฉันจะซื้อแตงโมแล้วก็ทำบุญไปให้นะแล้วจะให้บอกว่าไปถึงใครดี เขาก็บอกว่าให้นึกถึงหน้าเขาให้นึกถึงเขาอะนะคะทั้งสองคนน่ะแล้วแล้วเขาก็จะได้ผลบุญนั้นนะป้าสุก็โอเคนะคะเพราะวัน พออีกสองสามวันต่อมานะไม่ได้เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะเพราะว่าป้าสุก็มีลูกน้อยอะนะก็ก็จะวุ่นๆนะคะจนกระทั่งวันหยุดนะคะป้าสุก็ไปซื้อแตงโมแล้วป้าสุก็ไปทำบุญนะก็ก็ไปวัดนะคะเพราะวัดอยู่ตรงช่วงหลังบ้านเองนะคะป้าสุก็ไปทำบุญใส่บาตรนะแล้วก็กรวดน้ำให้เขาป้าสุก็บอกว่า ถึงให้เธอคนนั้นน่ะเธอเธอที่มาหาฉันเมื่อคืนก่อนนู้นน่ะนะคะสองคนกับกับลูกหรือใครเนี่ยนะเนี่ยฉันซื้อแตงโมมาให้เธอและ <laughs> ประมาณนี้นะคะอืมป้าสุก็รู้สึกแบบเออดีใจนะ <laughs> ได้ได้ซื้อแตงโมให้เขานะคะ พอต่อมานะอีกไม่กี่วันน่ะ อยู่ๆก็มีรถคันนึงเนี่ยขับผ่านหน้าบ้านป้าสุบอกแล้วนะว่ามาบ้านป้าสุเนี่ยหน้าบ้านน่ะติดถนนเลย มีใครคนนึงอ่ะที่อยู่ที่กระบะรถอ่ะท้ายรถข้างหลังน่ะได้แบบ กำกำขยำขยำอะไรสักอย่างแล้วก็ปาเข้ามานะคะปาทิ้งออกจากตัวนะแต่ว่ามันกระเด้งแล้วก็เข้ามาในบ้านป้าสุนะคะเข้าประตูบ้านมาอยู่ข้างในเลยปรากฏว่าป้าสุก็ไปหยิบดูอันนั้น <laughs> มีมีมีแบงค์ยี่สิบนะแล้วก็มีซองบุหรี่อ่ะเขาคงเขาอาจจะต้องการทิ้งซองบุหรี่นะคือขยำขยำแต่ว่ามันติดแบงค์ยี่สิบมาด้วยนะคะติดแบงค์ยี่สิบมาด้วยแล้วก็วงอ่ะวงที่ตัวเลข ตัวเลขหลังแบงค์อะนะคะสามตัวหลังอะวงกลมไว้นะคะป้าสุบอกอุ้ยคืออะไรอ่ะ <laughs> ให้อะไรอ่ะอะไรเงี้ยนะคะป้าสุบอก เอ๊ะมันมันเป็นสัญญาณที่แปลกๆเนาะป้าสุก็เลย คิดว่า หรือเขาต้องการที่เราเราเขาต้องการที่ให้เราทำบุญให้เขามากกว่านี้คือนอกจากแตงโมต้องการอย่างอื่นไหมหรือว่าแตงโมแค่นั้นไม่พออะไรอย่างเงี้ย เธอต้องการอีกใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คิดไปนะคะแล้วป้าสุก็ เอาตังค์อันนั้นน่ะแบงค์นั้นน่ะไปวัดนะคะไปไปถวายวัดแต่ว่าป้าสุก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะแล้วมีขายด้วยนะคะเลขท้ายสามตัวนั้นน่ะนะคะป้าสุก็ได้มาใบหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี้นานแล้วเนาะ ก็นานแล้วนะเกิดประมาณเกือบสามสิบปีแล้วว่าก็ก็ไม่ไม่กี่ตังค์ป้าสุถูกด้วยค่ะ เออป้าสุถูกด้วยถูกถามตัวหลังอะนะคะ อืมป้าสุก็เลยทำบุญไปให้เขาใหม่บอกอืม แสดงว่าเราเรามีจิตที่สื่อถึงกัน <laughs> ประมาณนี้ค่ะป้าสุก็ยังงงอยู่เลยป้าสุเล่าให้ลูกฟังแต่ละครั้งเนี่ยคือลูกทุกคนเนี่ยจะต้องรับฟังเรื่องนี้แล้วก็ไม่ไม่ได้ฟังครั้งเดียวนะเออ <laughs> ต้องฟังเกินหนึ่งครั้งต่อคนน่ะนะคะแต่ป้าสุก็ยังจำขึ้นใจเลยแล้วก็ ก็ยังงงอยู่คือเขาคือใครอ่ะ คือคือพอตอนหลังๆมาเนี่ยที่เราดูข่าวเนี่ย คือเขาเหมือนเขาเหมือนมนุษย์ต่างดาวนะ จริงๆแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นน่ะป้าสุก็ก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวนี่คือยังไงนะคะ รูปร่างคือเขาก็จะหัวโตแล้วหน้าแหลมๆแบบเนี้ยขึ้นไปนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเขาผอมอะนะเขาผอมเห็นไกลๆผอม แต่ป้าสุก็ไม่แน่ใจว่าคือผอมคือดูแล้วเล็กอะแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนังหุ้มกระดูกหรือว่าคือเนื้อเต็มเต็มแต่มันเล็กอะไรอย่างเงี้ยป้าสุก็ไม่รู้นะเพราะว่าไกลเพียงแต่ว่าเราสื่อทางจิตแล้วคุยกันได้แค่นั้นเองงงนะคะเออถ้าใครรู้เรื่องนี้ว่าคือน่าจะเกิดคือน่าคือเขาน่าจะเป็นใครอะบอกป้าสุบ้างนะ <laughs> ป้าสุก็สนใจเรื่องพวกนี้นะคะ คือมีหลายสิ่งอะที่เราเราหาคำตอบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังกินมันก็ยังมันติดอยู่ในใจของเราอะนะคะซึ่งอยากมีคำตอบเนาะแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เม้นมาบอกป้าสุข้างล่างนะคะนะถ้าใครเคยเจอแบบนี้แล้วว่าหรือว่ารู้จักว่าเขาเขาผู้นี้สองผู้นี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยบอกป้าสุบ้างนะคะ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะเรื่องเรื่องที่สองนะคะ เอ่อ <laughs> ป้าสุอ่ะป้าสุเจอป้าสุเจอเหตุการณ์เหตุการณ์ที่แบบคือดีจนไม่อยากกลับนะคะดีดีจนไม่อยากกลับครั้งหนึ่งอ่ะป้าสุหลังจากคลอดลูก คนสุดท้องอ่ะนะคะเราเราคลอดวันนี้นะวันนี้ตอนเกือบเที่ยงอะไรเงี้ยแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็ไปทำหมันเนาะเขาก็พาเราไปทำหมันตอนนั้นเนี่ยคือตอนนี้ป้าสุก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้ยาอะไรนะคะแต่ตอนนั้นเขาใช้เป็นยาฉีดเพื่อแบบว่ากล่อมให้เราหลับอะนะคะเป็นซีเดตเราอะนะ ป้าสุก็หลับไปเนาะ แล้วก็ ป้าสุก็เหมือนฝันนะ คือไม่ไม่แน่ใจนะป้าสุฝันหรือเปล่าคือก็จะงงจนเดี๋ยวนี้นะคะ ป้าสุ ได้เห็นตัวเองนอนอยู่ที่เตียงเนาะเหมือนป้าสุอ่ะเหมือนป้าสุออกมาจากตัวป้าสุอ่ะนะคะ เหมือนเหมือนเหมือนเรามีสองร่างอ่ะที่ออกมาจากตัวเราที่นอนอยู่ที่เตียงแล้วเราก็มายืนอยู่ข้างเตียงเพื่อมองตัวเรา นะคะ มองอยู่เดี๋ยวนึงก็มีรถรถอ่ะเขาก็เข็นมามีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเข็นรถมาเป็นเป็นรถนั่งนะ แล้วก็บอกว่าเออจะพาไปเที่ยว ไปไหมป้าสุ คือใครไม่รู้อ่ะแต่หน้าตาเป็นมิตรค่ะเป็นมิตรป้าสุก็ คือคือเราจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไมให้เมื่อยเนาะคนในเมื่อเขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวเขาบอกไปดูดอกไม้สวยๆเขาบอกอย่างนี้นะคะป้าสุก็คือชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะป้าสุโอเคโอเคไปไปป้าสุก็ไปกับเขานะคะเขาก็เข็นรถ คือแล้วมันก็ตัดช็อตไปนะคะอยู่ๆป้าสุก็เห็นตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ที่รถรถเข็นนั่งเนี่ยนะคะแล้วก็ได้เห็น เป็นเหมือนสวนดอกไม้เนาะสวยมากอ่าถ้านึกนึกดูนะคะจะเหมือนลักษณะเหมือนคอร์ตเทนนิสนะคะที่จะมีเหมือนกำแพงตะข่ายที่สูงๆขึ้นไปอ่ะกว้างไปเยอะเลยนะคะแล้วก็แล้วก็รอบๆนั้นน่ะบนนั้นน่ะก็จะมี ก็จะมี ดอกไม้ลักษณะแบบเหมือนกับอ่าเป็นเป็นไม้เลื้อยเป็นไม้เลื้อยแล้วก็มีดอกเนี่ย มีดอกอยู่ด้วยประดับนะคะไม้เลื้อยแล้วก็ก็ย้อยลงมานะคะใบสวยดอกสวยมันแบบเป็นแผงเหมือนกำแพงกำแพงไม้กำแพงกำแพงดอกไม้ที่สวยๆป้าสุก็ดูเพลินมากเลยป้าสุแบบรู้สึกแบบมีความสุขมากๆเลยดอกไม้มีหลายชนิดเนาะแล้วก็หลายสีสวยจนกระทั่ง ยังไงไม่รู้นะ แล้วมันก็ คือมันเพลินอะ <laughs> มันเพลินจนกระทั่งได้เวลานะคะป้าสุก็ได้ยินเสียงเพื่อนนะเรียก <laughs> คือคือเรียกว่าเออเธอเป็นไงมั่งเออดีขึ้นหรือยังเพราะว่ายาตัวนี้ที่ฉีดไปเนี่ยพอหลังจากที่ให้ไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องเอาเราเนี่ยอยู่เฉยๆตรงนั้นสองชั่วโมงนะคะคือไม่ให้ปลุกไม่ให้อะไรนะคะเพราะว่าจิตเราจะเตลิดได้เขาบอกว่างี้คือเราอาจจะอยู่ในช่วงสับสนหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะคือเพื่อนได้มาจับมือไว้แล้วจับมือแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆแบบ แบบเนี่ยแบบเนี้ยแบบ อ่า เล็กๆอะแบบว่าสะกิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขย่ามือเล็กๆให้ แค่พอรู้ตัวแล้วก็ลูบๆนะคะว่าเออเธอเป็นไงมั่งเธอเธอเธอรู้ตัวยังอะไรอย่างเงี้ยป้าสุก็โอ้โห สวน <laughs> สวนดอกไม้ป้าสุหายวับไปกับตาเลยนะคะแต่ว่าคือในครั้งนั้นเนี่ยป้าสุก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าป้าสุไปเพลินๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะว่าแม่เนี่ย <laughs> ตอนเล่าให้แม่ฟังอะแม่บอกว่าเฮ้ยไปกับเขาได้ยังไงเดี๋ยวเขาพาไปไหนเดี๋ยวแบบว่าเหมือนกับ ดวงจิตถูกพาไปแล้วก็พาไปที่อื่นแล้วไม่กลับมาที่ร่างแล้วเราก็จะต้องแบบตุยไปอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าอุ๊ยทีหลังอย่าทำอย่างนี้บอกเอ้ยเราไม่รู้หรอกว่าควรทำหรือไม่ควรทำอ่ะเพราะว่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเกิดผลอะไรนะแต่รู้ว่าถ้าเกิดพาดูดอกไม้เนี่ยไป <laughs> ประมาณนี้ค่ะนั่นแหละ ตรงจุดนี้นะคะในในประสบการณ์ครั้งนี้ป้าสุก็ยังงงอยู่สองจุดนะคะว่า มันเป็นความจริงหรือเปล่าที่เมื่อเราได้รับยาตัวนั้นเนี่ยแล้วเรา ก็เหมือนดวงจิตออกจากร่างแล้วก็ไปมองตัวเองที่นอนอยู่ที่เตียงเนาะอย่างที่สอง คือความเพลิดเพลินตรงนั้นที่เราไปเห็นดอกไม้แล้วก็เราก็เพลินมากเลยเรารู้สึกมีความสุขมากนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากกลับมาเนาะแต่ว่ามันแค่บอกมันตัดช็อตไปอะนะคะเออแล้วถ้าสมมติว่าสมมุติว่าป้าสุไม่ได้กลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะซึ่งซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็คงไม่ให้เกิดแบบนั้นหรอกนะคะเขาก็คงแบบเอ่อป้องกันเต็มที่นะซึ่งป้าสุก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าวิธีการป้องกันหรืออะไรของเขาเป็นยังไงแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เราไปเจอน่ะไปพบเห็นนั่นก็คือแบบนี้ซึ่ง ซึ่งมันเป็นครั้งหนึ่งที่เป็นการผ่าตัดที่มีความสุขอะนะคะคือน่าจะผ่าตัดที่ใหญ่กว่านี้นะเพราะอันนี้เป็นแค่ทำหมันนะเล็กๆที่ในสะดือเท่านั้นเองนะคะแบบแบบเย็บนิดเดียวอะไรเงี้ย โอเคป้าสุเล่าให้ฟังสองเรื่องนะคะเดี๋ยวจะยาวเกินไปเอ่อบางคนอาจจะเบื่อนะคะว่าป้าสุเล่าอะไรก็ไม่รู้ป้าสุก็ เป็นประสบการณ์แปลกของป้าสุแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายจุดเลยนะคะ ตอนช่วงเรียนพยาบาลในแบบเยอะมากนะคะ ที่ป้าสุเจอเหตุการณ์ประหลาดๆซึ่งจนเดี๋ยวนี้ป้าสุก็ไม่ได้คำตอบนะคะป้าสุเจอเองหรือบางคนเจอป้าสุอยู่ตรงจุดนั้นโดยที่ป้าสุไม่รู้นะป้าสุไม่ได้รู้ได้เห็น แต่ว่าเขาเห็นว่าป้าสุอยู่กับใครที่แปลกหน้าอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบที่ป้าสุเล่าอ่ะ เอ่อหรือว่าตอบป้าสุได้เนี่ยแบบแนะนำป้าสุได้เนี่ยนะคะก็แนะนำเม้นต์มาด้านล่างเลยนะคะป้าสุจะขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะคะ หรือกดกระดิ่งมาให้ป้าสุนะคะ จะขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็แล้วเราเจอกันครั้งหน้านะคะป้าสุก็จะมา จะนึกนะคะ เรื่องว่ามีอะไร เพราะว่าเหตุการณ์ประหลาดมีมากมายหลายหลายเรื่องเลยค่ะ ในตั้งแต่ชีวิตป้าสุตั้งแต่เด็กมานะคะ ที่เจอโอเคค่ะ ครั้งนี้จบก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ